สวัสดีเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำการสมัครสมาชิกของช่องนะครับโดยระดับของสมาชิกเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ระดับได้แก่แฟนตัวยง 50 บาทต่อเดือน แล้วก็แฟนตัวยงชุบแป้งทอด 150 บาทต่อเดือนนะครับและสุดท้ายนะครับโคตรแฟนตัวยง 450 บาทต่อเดือน เรามาพูดกันถึงสิทธิพิเศษของสมาชิกกันก่อนนะครับโดยแฟนตัวยง 50 บาทต่อเดือนเนี่ยคุณผู้ชมก็จะสามารถได้รับอีโมจิต่างๆนะครับหรือสติกเกอร์เนี่ยเวลาแชทแล้วก็ไลฟ์สดในช่องหมากรุกไทยครับว่าผู้ใฝ่รู้นะก็สามารถมีสติกเกอร์ที่มันเด่นไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับแล้วก็จะมีป้ายกำกับหลังชื่อของคุณผู้ชมนะครับโดยป้ายกำกับหลังชื่อเนี่ยก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่เม็ดนะฮะไปจนถึงขุนทองคำครับคุณผู้ชมแม่น่าสนใจใช่ไหมครับถัดมาครับแฟนตัวยงชุบแป้งทอด 150 บาทต่อเดือน แน่นอนครับได้รับสิทธิพิเศษเหมือนกับแฟนตัวยงนั่นแหละแต่สิ่งที่ต่างครับผมบอกเลยครับว่าอันนี้เด็ดและสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมจะได้ดูคลิปที่ไม่มีในช่องของเรานะครับเป็นคลิปพิเศษพิเศษของฆราวาสผู้ใฝ่รู้เองนะครับ อาจจะมีพวกการถอดหมากแล้วก็หมากแต้มใหม่ๆที่ผมมาคิดค้นก็จะเอามาลงในแฟนตัวยงชุบแป้งทอดแล้วถ้ารักกันจริงๆรักกันแน่ๆนะครับนอกจากจะกด Subscribe กันแล้วอย่าลืมมาสมัครเป็นโคตรแฟนตัวยงกันด้วยนะครับ450 บาทต่อเดือนก็ขอบพระคุณล่วงหน้าตรงนี้เลยครับใครที่สมัครโคตรแฟนตัวยงแน่นอนครับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษเหมือน2ขั้นแรกแต่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยคุณจะได้ดูรายการหมากเด็ดแต้มเซียนก่อนใครเขา1สัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับไว้พบกันในแฟนตัวยงของช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวชิ่งไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน